สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม AT4BEST นะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนวิธีแก้ปัญหา ไมค์ในเกม Xshot ชอบลดเองนะครับ ก็คือว่าเวลา เราคุยเปิดไมค์คุยในเกมนะครับ เสียงมันจะ ตอนพูดตอนแรกมันจะดังนะครับ พอพูดไปสักพักมันก็เริ่มลดลงลดลงลดลงนะครับ อันนี้มันไม่น่าเกี่ยวกับปัญหาในตัวเกมนะครับ แต่มันคือ ปัญหาในคอมของเรานะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาไมค์ลดเองนะครับ อันนี้คือ ไม่ใช่เฉพาะในเกม Xshot นะครับ ก็คือมันจะไม่ลด เองทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเกมอื่นหรือ ทำคลิปอัดหน้าจอนี้เวลาพูดไปมันก็จะไม่ลดนะครับ โอเค ก็อย่างแรกให้เราไปดาวน์โหลด อันนี้มานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ พอเราดาวน์โหลดมาปุ๊บ ก็จะได้เป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับ เห็นไหม แล้วเราก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็กด แตกไฟล์ here นะครับ หรือจะอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะครับ มันจะเป็นแฟ้มมาให้นะครับ ก็กดไป ปุ๊บ นี่นะครับ จะได้เป็นแฟ้มแบบนี้มานะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกขึ้นไป โดย ตัวนี้มัน ถ้าใครเป็นเมนูภาษาอังกฤษก็ลอง มันก็คล้ายๆกันครับ แค่เป็นแค่ คนละภาษานะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ เราก็เปิด PC เครื่องนี้มานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Drive C แล้วก็ Windows นะครับ แล้วก็ ลากไฟล์ 3 ไฟล์นี้นะครับ ลงมาเลยนะครับ นี่นะครับ 3 ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ ผมลืมบอกนะ ถ้าใครอยากตั้ง มันจะมีอยู่นะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ มันจะตั้งได้นะครับว่าล็อก 80 50 หรือเท่าไหร่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ มันจะล็อกได้นะครับ ถ้าเราเซตค่าได้มันก็จะล็อกตาม ที่เราต้องการนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็ผมก็จะไม่สอนแล้วกันเนาะ ก็ส่วนมากก็น่าจะล็อกกันที่ 100% อยู่แล้วนะครับ โอเค จากนั้นก็คุมไฟล์ 3 ไฟล์นี้นะครับ ลากลงมานะครับ ลากลงมาเลย แต่อันนี้ ผมทำไปแล้วนะครับ ก็ แทน ไป แล้วก็ ดำเนินการต่อไปครับ โอเค นี่นะครับ ก็พอลากมาเสร็จปุ๊บ ก็ ปิดตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ให้เรามาพิมพ์ค้นหาในนี้ว่าเมนูเริ่มนะครับ อันนี้ก็คือจะช่วยได้ ช่วยเรื่องการ เรา เปิดคอมมาเราไม่ต้องไปกด เซตให้มันล็อกไมค์นะครับ ก็คือ เราเปิดคอมมามันก็จะล็อกให้เองเลยนะครับ ก็ เข้ามาที่นี่นะครับ แล้วก็ เริ่มต้นระบบนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้ผมทำไปแล้วนะ ก็แค่ลากมานะครับ ลากโอ้ย เดี๋ยว ทำไมลากไม่ได้เนาะ นี่นะครับ ลากแล้วก็ ปล่อยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเซตค่าให้เองนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยก็ได้ครับ จะได้ไม่งงนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็กดปิดตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดใช้งานนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ ว่ามันล็อกไหม นี่นะครับ มันจะปรับไม่ได้แล้วนะครับ มันคือมันล็อกเลยนะครับ ถ้าใครล็อกที่กี่เปอร์เซ็นต์ มันก็จะล็อกอยู่ที่เปอร์เซ็นต์นั้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ แล้วพอ เราเปิดคอมมาแล้วก็ไม่ต้องไป กดให้ยุ่งยากนะครับ มันก็จะรันโปรแกรมให้อัตโนมัติเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ของใครหลายๆคนนะครับผม ก็ มีเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ